มารู้ไฟ มารู้ไฟ ขยันเลย สวัสดีครับ
ป๊าป๊าทำไมช่องก้าไม่มีชินจังอ่ะ
ช่องเด็กนะ
อ่า
ชินจังมันชอบพูดไม่เพราะ
เก้าอี้นวดขาเมื่อย
ดูสิมีอะไรขายบ้าง โอ้ยน่าใช้นะเนี่ย ใช่ใช่
อื้อหือมาอีกจนได้ อื้อหือ มองซ้ายมองขวาไม่มีใคร
เขาอ่านมานวดเหรอ
โอ้ยนั่งสบายอะไรอย่างนี้เนี่ย ต้องคอยดูแลรับมือพวกเด็กๆอยู่ทุกวี่ทุกวันจนร่างกายตอนนี้ห่อเหี่ยวไปหมดเพราะงั้นวันนี้ขอพึ่งความเก่งของแกเยียวยาความเหนื่อยล้าให้สักทีนะแบบฟรีฟรี
อืม
Switch on
อยากดูดราก้อนบอลอ่ะ
two three
ฮะ
อยากดูดราก้อนบอล
โอ้โห
สู้อย่างเงี้ย
รู้สึกไฟฟ้าประดังเข้ามาแล้วก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเลยโอ้ยฟินมากอื
มาอีกแล้วนะคะเนี่ยคนคนนั้นน่ะ
อ
เอ้ยนี่ก็มาติดกันครบเดือนหนึ่งแล้วนะ
โอ้ โหจะละลายแล้ว
แม่ครับของเล่นอยู่ชั้นบนนะ
เอาแต่ดูของเล่นไม่ได้หรอกนะลูก
เอ๊ะ
แหมแม่ลูกคู่นั้นเดี๋ยว เอาเป็นว่าวันนี้รีบปิดหน้าก่อนโอ้ย เอาละ ฟินมากถ้าเกิดเขารู้ว่าเรามาเพื่อนวดฟรีแล้วเอาไปแฉที่โรงเรียนแล้วก็มีหวังภาพลักษณ์ของเราที่เสียหมดพอดี
อืม โห
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเถอะลูกอย่าไปจ้องหน้าคนอื่นอย่างนั้นสิจ๊ะนี่แม่คะป้าคนนี้หน้าตาเหมือนครูมัตสึสกะเลยว่าไหมอ่ะ
ป้าเหรอ
หมอ
จะว่าไปแม่ก็ว่าคล้ายๆอยู่นะ
อะ
คงไม่ใช่หรอกเนอะครูมัตสึสกะอ่อนจะยังสาวด้วยไม่จำเป็นต้องมานวดตัวแบบนี้หรอกจ้ะ
นั่นสิเนาะอย่างอายุยี่สิบรุ่นรุ่นไม่เหมือนแม่นี่
อู้ ยี่สิบรุ่นๆเหรอดีจังเลยเนอะเดี๋ยวแม่เองก็ยังเลขสองอยู่นะรู้ไหม
อ๋อ โอ้ใช่จริงด้วยเป็นไม้ใกล้ฝั่งอายุยี่สิบเก้าสินะครับ
ไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่งยะ
เฮ้ยจะยังไงก็ช่างเถอะนะ ไปไกลๆเลยแบบนี้ฉันก็ดื่มด่ำกับการนวดไม่ได้นะสิ
แล้วก็เลยมาที่นี่สินะ
<laughs> ใช่จ้ะโอ้อันนี้น่าจะดีแฮะเห็นว่ามีฟังก์ชันนวดมือด้วยนะ
อย่ามานั่งข้างๆสิไปนั่งตรงนู้นด้วยไปโอ้ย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 สุขี
เออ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 คือจริงจังไปตรงนู้นกันเถอะนะลูก
สุขโต
นั่นสินะโอ้โหย
มานั่งข้างหลังเหรอเนี่ย
เอาฮึบอ่ะเชิญเลยครับแม่
จังนี่ลูกนั่งตรงไหนของลูกล่ะเนี่ยฮะ
ก็บนตักแม่ไงรีบๆนวดไหล่ให้ทีสินะ
อันนั้นน่ะต้องให้เครื่องเขานวดให้ต่างหากลูกไปนั่งนี่
เอ้ย
ทีนี้ก็ เฮ้ยมีหลายโหมดเลยนะเนี่ยเริ่มจากโหมดนวดทั้งตัวก่อนก็แล้วกันอุ้ย เฮ้ยถึงใจใช้ได้เลยนะเนี่ยของดีเลยนะเนี่ย
อร่อยไหม
โอ้ ผมเล่นบ้างสิโอ้ โอ้ รู้สึกดีจัง
อ้ายสบายใจจังคิดถูกจังเลยนะที่ฝากคิมะไว้กับพ่อเนี่ย
นี่แหละเขาเรียก walkie talkie แต่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ของจริงอ่ะ
ความเหนื่อยล้าที่สะสมหายไปเป็นปลิดทิ้งเลย
ไกลมาก
<laughs> พูดมาได้นะวันๆลูกก็เอาแต่กินนอนเล่นไม่ทำอะไรเลย
ต่างประเทศได้ไหม
ต่างประเทศใช้โทรศัพท์สิลูก
แม่เองก็เหมือนกันหรือเปล่า
จังหวัดล่ะ
อ่า
ผมน่ะนะทุกวันเนี่ยต้องคอยดูแลครูมัตสึสกะแล้วก็ครูโยชินางะตลอด
ในหมู่บ้านเราได้
เฮ้ย
เวลาเหนื่อยมาก
ว่าไงนะ
พูดอะไรกันลูกลูกเองไม่ใช่เหรอที่ต้องให้เขามาดูแลให้น่ะฮะ
แล้วในต่างจังหวัดล่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องตามนั้นเลย
จังหวัดไม่ได้
เฮ้ย
แต่ก่อนหน้านี้ลำบากแทบแย่เลยนะก็ครูมัตสึสกะเหมือนจะอกหักรักคุดมาจากผู้ชายอีกแล้วทุกคนก็เลยต้อง
แต่ถ้าต่างจังหวัดแบบเราขับไปด้วยกันแล้วแบบ
เอ๋
ช่วยเขาตลอด
โดนบอกเลิกมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เราไปเล่นที่ต่างจังหวัดอย่างนั้นได้ใช่ไหม
ไม่อย่าฉันต่างหากที่บอกเลิกเขานะ
ฮะครูมาซึสกะเหรอ
สวยแล้ว
แปลกจัง
ถ้ามันต่างจังหวัดไหมอ่ะ
หูแว่วหรือเปล่านะ
เฮ้ยรอดตัวไปอีกนิดเกือบจะโดนจับให้ได้แล้วไหมล่ะ
แล้วในประเทศ
แต่แบบนี้มันก็กังวลจนดื่มด่ำกับเก้าอี้นวดไม่ได้กันพอดีนะสิจริงด้วย
ในจังหวัดกรุงเทพอย่างเดียวอะ
ในหมู่บ้าน
เจ้านั่นอยู่นี่นี่นะดีนะที่โหลดเพลง
ทำไมอะ
มันไกลเกินไง
เก็บไว้ในเครื่องเผื่อไว้ฟังเวลาแบบนี้ด้วย
กรุงเทพเท่านั้นอะ
อ้าวก็ชาร์จแบตมาเต็มแล้วแท้ๆแต่หูฟังดันมาเสียแทนอย่างนั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยช่วยไม่ได้เอาไปซื้อของใหม่ก็ได้โอ้โอ้ย
อือหือ
โอ้ยอยากจะลุกแต่ก็ลุกออกมาไม่ได้เก้าอี้นวดนี่มันทรงพลังเกินต้านจริงๆตรงหลังตรงนั้นแหละฟินสุดๆไปเลย
โอ้ย แย่ละน้ำลายไหลเลย
แม่ครับแม่ครับ
ฮะ
ผมก็อยากนวดเท้าเหมือนกันนะสลับกันหน่อยสิ
ไม่เอาหรอกถ้าอยากนวดเท้าก็มีเครื่องทางนู้นอยู่ดีจ้าลูกหลาน
โอ้โห
ตายสิทำไงดีล่ะเนี่ยหรือวันนี้จะกลับไปก่อนดีไม่สิแต่ความเหนื่อยของเราก็ไม่ใช่ว่าจะหายง่ายๆ
โอ้เจอแล้ว
ไทก้าหน้าโอปป้า
เฮ้ยชุบเฮ้ย อืม เดี๋ยวนะ นวดนวดเท้ากดตรงนี้สินะ
โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บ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 
เอ๊ะหรือว่าปุ่มนี้อ่ะ
อยากจะโอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยใครป้ายยะแล้วก็
ป้าเขาสะดุดสะดิ้งอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
นั่นมันปุ่มของเครื่องฉันนะเครื่องของหนูอยู่นู้นต่างหากเล่า
วันนี้มีใครจะไปงานกาชาดสวนลุมบ้างไหมครับ
โอ้ อันนี้สินะ อืม เสียงคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
สวยละ ฉันเป็นหุ่นยนต์แอนดรอยด์ไม่รู้จักเจ้าหนูเลยสักกะตีด
เออ ไม่ใช่ครูมัตสึสกะใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่หรอกนะ
อืม ช่างเถอะ เออแล้วปุ่มไหนคือปุ่มนวดขาล่ะ โอ้ โอ้ ผมเล่นบ้างผมเล่นบ้าง
กดปุ่มสีแดงแดงที่อยู่ตรงมุมขวาบนรีโมท
เอ๊ะ นี่เหรอ <laughs> ถ้ากดปุ่มนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โห
โอ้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 
โอ้โห โอ้
นี่เจ้าหนู
โอ้ โอ้
เล่นไม่ได้นะ
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยหยุดสักที นี่คุณแม่ช่วยดูแลลูกให้มันดีๆหน่อยสิครับ
เอ๊ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แม่เด็กอยู่นู่นต่างหาก
เอาเป็นว่าให้เด็กเล่นนะมันอันตรายนะครับ
เดี๋ยวสิ
วันวัน
นี่ไม่ใช่นะคะเฮ้ยทำไมเราถึงต้องมาเป็นคนโดนดุแทนด้วยล่ะเนี่ย
โอ้ยเพราะใครที่ไหนก็ไม่รู้ก็เลยโดนดุเลย
ก็เพราะแกนั่นแหละโว้ย
ชินโนสุเกะ เหรอ จะกลับแล้วนะ เอ๊ะจะกลับแล้วเหรอ ป๋าก็เมลมา เหมือนว่าผ้าอ้อมของหิมะน่ะมันหมดแล้ว เชื่อเขาเลยอ่ะเป็นพ่อที่ต้องให้ดูแลอยู่เรื่อยเลย
เออ ในที่สุดก็จะได้ดื่มด่ำกับเก้าอี้เออเออโอ้ย โอ้ย ยังไม่ทันได้ดื่มด่ำเลย เอาใหม่อีกรอบก็แล้วกัน เออ
ชื่
อะไรเหรอ
อบนป้ายเนี่ยเขียนว่าอะไรเหรอ
เก้าอี้นวดใช้ได้คนละสิบห้านาทีเท่านั้น งั้นก็แปลว่า
อ๋ออ๋อ งั้นวันนี้ก็คงนั่งไม่ได้แล้วเนอะ น่าเสียดายนะครับคุณอูเมะ
เฮ้ยอย่ามาเรียกชื่อต้นกันห้วนๆสิยะอุ๊บ
โอ้คุณอูเมะจริงๆด้วย แหมผมนี่เดาไม่ผิดจริงๆ คิดถูกจริงๆที่มาเช็คค่อยโล่งหน่อย หายคาใจสักที เอาละถ้างั้นก็บาย
แต่ฉันน่ะสิไม่โล่งเลย
พี่สาวชอบดูป๊อปแอนิเมะไหมครับ ถ้าชอบดูเรามี membership แล้วนะ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของเมฟ
ป๊าป๊าอร่อยไหมป๊า
ก็อร่อยนะ
เอาตายจริงร้านช่างซ่อมเหรอทำไม
ตอนความรักผ่านกระจก เอาละซักเสร็จแล้วมือทำทำทำไมมันหนาวจังเลยนะเนี่ย เอ๊ะ
โย
ทำอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ยหนาว
เล่นเป็นหนอนปลอกที่ทนความหนาวได้
นี่ทำอะไรบ้าๆอีกแล้วนะเนี่ยฮะโอ้ย
แม่หนาว
ก็ลูกเป็นคนเปิดไม่ใช่หรือไงเล่าโอ้ยโอ้ อะอะอะทำไมไม่ปิดอะทำไมปิดไม่ได้ เออเออ เออ เอาตายจริงร้านช่างซ่อมเหรอ ทำไมปฏิกิริยาไวกับหนุ่มหล่อกันจัง ค่าซ่อมมันแพงนี่พ่อกลับมาแล้วก็ให้ซ่อมกันแล้วกันนะเนี่ย ฮะ
เอ๊ะ ถ้าเกิดพ่อไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยอะแล้วพวกเราก็ต้องตัวแข็งเลยนะสิ
มันเป็นความผิดของลูกไม่ใช่เหรอ ก็อยากจะพูดอย่างนี้อยู่หรอกนะ
โอ้
ฮะ เอ๊ะ ถ้าใช้บริการครั้งแรกตอนนี้ค่าซ่อมลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอเนี่ย
โอ้ ของชอบของแม่เลยนี่นา
ถ้าแบบนี้เราขอให้เขามาช่วยกันเถอะนะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอโทษที่รอนะครับ ร้านเจ๊งบงครับ
โอ้คุณพี่ชายหน้าหล่อ
รบกวนด้วยนะคะ ว้ายใส่ชุดลำลองแบบนี้อายจังเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิฮิมาวาริ เฮ้ ขอโทษที่ทำให้รอนะคะ โทษทีค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอโทษแล้วกันนะครับพี่ชาย
บ้านสวยดีนะครับ
แต่ปกติก็รกทุกทีแหละ
ลูกน่ะเป็นคนทำเละเทะไม่ใช่เหรอ ลูกเองนะ
<laughs> หืม อันนี้เนี่ยให้ผมเหรอ ขอบใจนะ <laughs> เป็นเด็กที่น่ารักจังเลยนะครับเนี่ย
รู้ไหมชอบไปพร้อมกับนอนกลิ้งประจำเลยเหมือนแม่เปี๊ยบ
อย่าพูดตามใจชอบแบบ
วันนี้เจกโลเข้ามาไม่ได้เขาพา มิกกี้ไปนี่ Night Museum
นี่พี่ชายครับมีแฟนหรือยังอะ
เออ น่าเสียดายนะ แต่ฉันไม่มีหรอก
เขาไปพิพิธภัณฑ์กลางคืน
แล้วถ้างั้นจะเริ่มซ่อมแล้วนะครับ
อยากไปไหมล่ะ
เดี๋ยวเธอหิมาวาริออกมาห่างๆหน่อย
Night Museum
มานี่
ทำยังไงดีล่ะแย่แล้วสิ
หิมาวาริ ออกมานี่เลยหิมะ
เออ
นี่
จักรจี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 
โหเรื่องมากเลยจริงจังอะระหว่างนี้แหละนะ
ครับครับ เออ
สวัสดีทุกคน
เออหิมะจังตรงนี้มันหนาวไปตรงนั้นดีกว่านะลูกนะเออเออเดี๋ยวเถอะลูกนี่อะไรนะ
ไทก้า ปิดเทอมแล้ว
ผมว่าจะดื่มน้ำอัดลมกับดูหน้ากากแอคชั่นน่ะ
มันหนาวเพราะฉะนั้นหิมะจังก็เป็นเด็กดีรออยู่ที่นี่แหละ
ไปก็เหรอ ขอพักกันก็เหรอ
เอาละ
ผ้าพันคอของพ่อ
มีให้บริการเช็ดกระจกให้ด้วยเหรอช่วยมากเลยล่ะ
ทั้งหัวใจทั้งร่างกายข้ามันกลอมแกลบกลอมแกลบ
ก้นป๋องลื่นไหลก้นป๋องลื่นไหลจะฤดูไหนก็ลื่นไหลลื่นไหล
จุดนะพี่เขาเห็นหมดแล้วเนี่ยฮะ
โอ้ก็ตัวจะแข็งอ่ะ
มันหนาวเอาก้นออกมาก็ไม่ดีเหมือนกันแหละ
ฮึบฮึบ อุ่นมากเลยล่ะขอบคุณนะ
หิมะเนี่ยนะ
โอ้โห
สรุปหนาวไหมบ้านเราอ่ะมีคนถาม
พี่เขาทำงานอยู่อย่าไปรบกวนสิชินจังไปช่วยดูแลหิมะตรงโน้นหน่อยได้ไหมฮะว่าไง
ฮะ หนาวจ้าหนาว
เอ๋ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ โห พ่อเอามาแอบแบบนี้เองเหรอโอ้ว้าว โอ้โห โอ้
อืม อ่ะ อืม เท่านี้ก็เสร็จแล้วล่ะ อึ๊บ อืม
เดี๋ยวสิหิมะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เออ
โห
ชินจังแม่บอกให้ดูน้องดีๆไง
เอ๊ะอืม คราวนี้อย่างนี้ไปได้นะ โอ้ เอ้ย เฮ้ยรอก่อนสิ เฮ้ย ยอมซะดีๆนะโดนล้อมไว้หมดแล้วนะ โอ้ เออ
เนี่ยไทก้าเจกโลเขาพา มิกิไปที่นี่ มีพวกหิน แปลกๆสัตว์แปลกๆมั้ง
อ๋อ ทั้งทั้งที่เธอผู้เป็นที่รักอยู่ตรงหน้าแท้ๆ
ไม่เอาอะ
แต่ไม่สามารถสัมผัสตรงๆได้ช่างขมขื่นยิ่งนัก เจ้าหญิง
ถ้าไปอะเดี๋ยวก้าอยากไปก้าอยากไปแต่แต่อยากไปพรุ่งนี้อะ
นี่
ขอไปพรุ่งนี้
เนี่ยมีหิน แปลก
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวก้าไปพรุ่งนี้
นี่มันอยู่ในซอกนะครับ
อืม
แต่ว่าป๊าป๊าพาไปพรุ่งนี้อยากไปโรงเรียน
เออ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
พรุ่งนี้มันไม่มีเจกโลไง
ส่วนใบเรียกเก็บเงินจะส่งมาทีหลังนะครับ
ไม่เป็นไรไง
ไปนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปงานกาชาดดีกว่า
ไอ้หรือเปล่า
อ๋อ
ชินโนสุเกะโอ้ยโอ้ย
ในคลิปมันของปีที่แล้วไม่น่าจะมีสีสันนะปีนี้
เราไม่เอากันเลยค่ะ
งั้นมึงไปก่อนวันนี้แล้วถ่ายมาให้ดูหน่อยว่าเป็นไง ไทก้าจะไปพรุ่งนี้
มาไม่ทันอีกแล้วนะชินโนสุเกะคุณครูใหญ่ต้องตำหนิไปบ้างนะครับเนี่ย
เดี๋ยวป้าให้เจกโลไปก่อนวันนี้แล้วให้เขาถ่ายมาให้ดูว่าเป็นไง
ปั่นปั่นปั่นเอออี ทันเวลาพอดีเลยลูกเร็วเข้า โอ้ยดีครับคุณครูหัวหน้าแก๊งสายันสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ต่างหากนะชินโนสุเกะคุงและ